สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราเอาสินค้าของเรานะคะ มาให้ลูกค้าทุกท่านดูนะคะ ว่าสินค้าตัวจริงจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มด้วยตัวนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นซุ้มบังโคลนสำหรับรถ10ล้อนะคะหางลากก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบขาวและเป็นตัวแบบลอนค่ะ ตัวนี้คุณภาพดีสุดๆไปเลยนะคะนี่ดูคุณภาพข้างในนะคะ แข็งแรงเหนียวทนทานทุกตัวค่ะ เราผลิตเองนะคะถัดมาค่ะตัวนี้จะเป็นตัวรหัส SK 318นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของเราเลยนะคะ จะเป็นตัวซุ้มบังโคลนแบบเรียบขอบขาวนะคะ ยี่ห้อ SK นะคะ แล้วก็เนื้อผิวนะคะ จะเป็นเนื้อผิวแบบยิงทรายนะคะ ตัวนี้นะคะ เหนียวแน่นทนทานมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นยี่ห้อพาหลอกนะคะ ทางบริษัท SK RICH Auto Tech ของเรานะคะ จะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะคะ ให้กับยี่ห้อของพาหลอกนะคะ จากประเทศฟินแลนด์ยุโรปนะคะ มาดูพื้นผิวกันใกล้ ๆ กันได้เลยค่ะ พื้นผิวของเรานะคะ จะเป็นพื้นผิวแบบตัว Kevlar นะคะ จะเป็นเนื้อบังโคลนแล้วว่าเป็นตัวเรียบเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะจะเป็นตัวขอบขาวของเรานะคะ จะเป็นขอบขาวที่ติดมากับเนื้อชิ้นงานเลยนะคะ รับรองว่าตัวเนี้ยไม่ลอกไม่หลุดไม่ซีบแน่นอนค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นอันนี้ จะมีตัวสำหรับ6ล้อด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะจะเป็น6ล้อแบบเรียบแล้วก็ยังมี6ล้อแบบลอนนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ได้หมดเลยนะคะสำหรับรถ6ล้อนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีตัวซุ้มบังโคลนเป็นล้อหน้านะคะสำหรับรถ12ล้อนะคะ ได้เลยค่ะดูนะคะนี่ค่ะล้อเดี่ยวล้อหน้านะคะ ตัวนี้นะคะคุณภาพแข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นน้องใหม่ล่าสุดของเรานะคะ จะเป็นแบรนด์ตัว Just One นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพื้นผิวจะเป็นตัวแบบเรียบเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการพื้นผิวแบบเรียบๆเงาๆนะคะ ตัวนี้แนะนำได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีความให้รูปให้คงตัวสูงมากเลยนะคะ น้องใหม่ของเราเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่นิยมของเราเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบสไตล์วาฟานะคะ จะเป็นตัวแบบลอนยิงทรายนะคะ ดูผิวงานได้เลยนะคะ สวยงานสวยกิฟแน่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นโลโก้ SK ของเราเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ขายดี มากๆของเราอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะคะ จะเป็นตัวแบบลอนนะคะแล้วนอกจากนี้เราก็จะมีตัวกิ๊บล็อกนะคะ จะเป็นประกับแถมมาให้ติดกับชิ้นงานเลยนะคะ ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะคุ้มมากๆค่ะ ราคาย่อมเยาพิเศษนะคะ ซื้อบังโคลนแถมตัวนี้ไปเลยนะคะ 4 ตัวประกอบไปด้วยกันเลยค่ะ ถัดมานะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีตัว ยางพลาสติกห้ามล้อของเรานะคะ จะเป็นตัวมีทั้งยางนะคะ แล้วก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ อันนี้ก็สำหรับรถ10ล้อนะคะ อันนี้สำหรับรถกระบะรถเล็กนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีตัวแบบพลาสติกค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ สีสันสดใสนะคะ เห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นแบรนด์ SK ของเราเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะมีน้ำหนัก นะคะ แล้วก็ไม่ลื่นง่ายเราใส่ไปกับตัวแถบเหล็กนะคะ เพราะงั้นตัวนี้มั่นใจแน่นอนว่าผ่านมาตรฐานนะคะสำหรับรถนะคะ นอก ท่านใดนะคะที่ต้องการไปตรวจสภาพตรวจสอบสภาพอะไรไป ใช้ยางห้ามล้อตัวนี้2ตัวนี้3ตัวนี้ ทุกอย่างผ่านมาตรฐานหมดแน่นอนนะคะ กับกรมขนส่งค่ะ ตัวนี้นะคะ มือจับง่ายมากเลย สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0963651465 ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ